ตรงนี้แหละเหมาะ ใช่เลยวะ เรียบร้อยครับผม ไม่รู้โดนลูกเปล่ากระแทกด้วย เฮ้ยโดนว่ะ ไอ้ชิบหายไม่โดน โอ้โห กระแทกกิ่งครับผม ลูก กระตุกเลยครับสาย อุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ยสายมันกระแทกครับแล้วมันกระตุกแล้วลูกมันหย่อนลงเลยครับเมื่อกี้ ผมคิดว่าโดนเห็นว่ามันสายมัน ลมพัดครับ แล้วลูกมันดึงไปยังไม่สุด อุ้ยตัวเป็นโลกว่าเลยฮะ2 โลได้มั้งหัวเบ้อเริ่มเลยนะ โอ้โหเสียดายเลยอะ เห็นมันขึ้นที่หนึ่งแล้วผม ไม่ได้เปิดกล้องครับผมช่วงนั้นมันขึ้นแล้วมันตีน้ำดังโป๊ะเลย แล้วมันโผล่หัวออกมาบลิบเลย ไม่รู้จะโผล่ไหนทีนี้ ผมคิดว่ามันจะโผล่แถวนี้นะมันไม่โผล่ครับ โอ้เสียดายเลยอะ เดี๋ยวรอดูอีกนะว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับผมไม่รู้มันจะโผล่ตรงจุดไหนทีนี้ โอกาสมีแล้วผมแต่ยิงไม่โดนครับเสียดายครับผมตัวใหญ่ครับหลักโลขึ้นเลย ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่าผม ถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยย้ายไม้ครับ ต้นหรือเปล่านั่น ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าตัวเล็กหรือเปล่าหรือไอช่อนหรือเปล่า อยู่ใต้ใบบัวนั่นนะ ช่อนแหละแต่ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะ เดี๋ยวลองยิงดู มั่วก่อน ไอช่อนครับแต่ไม่โดนนะตัวเล็ก เนี่ยผมว่าย้ายหมายดีกว่าผมไปดูจุดอื่นดีกว่าเผื่อได้บ้าง จุดนี้น่าจะไม่เจอแล้ว ช่อนเงียบๆเลยเว้ย ไม่เจอซักตัว ตัวเล็กก็ไม่โผล่ โอ้โห อ้วนจังโว้ย ลูกตา นี่ หวานเจี๊ยบเลยครับผม นี่ครับนั่นนะ ดูครับผม ใหญ่มาก มันหมานครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ้ยใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ เก็บไปตัวนี้ก่อน ไปไหนวะ โคตรใหญ่เลยตัวนี้เมื่อกี้ โอ้โหขึ้นกลางน้ำเลยครับผม ไซส์เป็นโลเลยอะ เรียบร้อย ดังแบบนี้ โดนไหม
ไม่น่าโดนนะ
อ้าว ดังเหมือนโดน
ครับพี่ๆนะคลิปนี้ก็ได้เท่าที่เห็นนี้แหละครับผมก็ออกมาดูครับก็ได้มา2ตัวครับผม ก็ไม่มีช็อตยิงเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ